สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Innovative Variety ครับ รายการนี้ผลิตขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของท่านที่มีความคิดสร้างสรรค์ ตอบสนองความต้องการของท่านที่คิดนอกกรอบ แต่ขาดเวทีในการนำเสนอ ความสามารถที่ปราศจากโอกาสย่อมไร้ค่าครับ เรา Innovative Variety ขอเป็นตัวแทนของท่านในการนำเสนองานดีๆเหล่านี้เพื่อให้ออกสู่สายตาชาวโลกครับ Innovative Variety วันนี้แบ่งเป็น 4 ช่วงครับ ช่วงแรกครับ เราเชิญท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาเล่าให้เราฟังครับ เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ แนวคิดของนวัตกรรม ว่าทำยังไง นักศึกษาที่อยู่ในรั้วมหาลัยที่มีความคิดดีๆ จะสามารถออกสู่สายตาระดับประเทศและระดับโลกได้ ช่วงที่ 2 ครับ นวัตกรรมสร้างอาชีพ หุ่นยนต์ที่ท่านเห็นตามท้องถนน หุ่นยนต์ทั่วๆไปจะกลายเป็นอัจฉริยะทันที เมื่อท่านได้สัมผัส หุ่นยนต์อัจฉริยะจะสามารถแปรเปลี่ยนอาหารธรรมดาเป็นอาหารเกษตรที่มีคุณค่าได้ยังไง เราสามารถเพิ่มมูลค่าได้ยังไง นั่นคือช่วงที่ 2 พอมาช่วงที่ 3 ครับ เราจะเข้าสู่ชุมชนที่โคกขามสมุทรสาคร แน่นอนครับ ท่านที่นำเสนองานในชุมชนวันนี้เป็นท่านคณบดี คณะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี และคณาจารย์ในคณะครับ เป็นท่านผู้เชี่ยวชาญและคลุกอยู่ในพื้นที่มาเป็นเวลาหลายปี ทราบถึงความต้องการของพื้นที่ทราบถึงความต้องการของคนในพื้นที่และประเทศตอบโจทย์ประเทศไทย โลกสีเขียวได้แน่นอนครับช่วงสุดท้ายครับตอบโจทย์นวัตกรรม เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาเล่าเกี่ยวกับนวัตกรรมให้กับท่านถึงบ้าน เราได้เชิญคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มาตอบคำถามที่ท่านค้างคาใจอยู่ที่บ้าน ถ้าท่านสนใจและต้องการที่จะรู้คำถามอะไร ส่งคำถามมาที่เรา มาที่ Innovative Variety รายการวันนี้เราพร้อมแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมหรือยังครับ กลับเข้าสู่รายการ Innovative Variety อีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ หลายท่านที่เปิดรายการของ Smart SME มาอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนี่คือรายการอะไร Innovative Variety ครับ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม มาตอบโจทย์ความคิดสร้างสรรค์ของคนที่อยู่ในกรอบเล็กๆ เพื่อขยายสู่กรอบใหญ่ๆ สถาบันการศึกษาของระดับมหาวิทยาลัย มีบทบาทอย่างยิ่งครับในการสนับสนุนนวัตกรรมทางด้านนี้ วันนี้ทางรายการของเราเชิญท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มาบอกแนวทางการพัฒนาทิศทางการเดินไปของมหาวิทยาลัย ทิศทางการก้าวหน้าของนวัตกรรมของบัณฑิตนักปฏิบัติมืออาชีพจะก้าวจากพื้นที่ในประเทศไทยสู่อาเซียนและระดับโลกอย่างไร ขอต้อนรับท่านอธิการบดี ท่านรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐ ปิ่นปฐมรัตน์ครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่สละเวลามีค่าของท่านมาให้กับรายการของเรา
ครับ
ท่านครับทิศทางของมหาวิทยาลัยในการที่จะพานักศึกษาก้าวสู่มืออาชีพและก้าวสู่อาเซียนยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับขอบคุณมาก เรา ตั้งใจที่จะผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ
ครับ
นะครับหรือบัณฑิตมือเปื้อน
ครับ
แล้วก็วันนี้ เราก็เห็นว่าตลาดของบัณฑิตที่จะไปยืนเนี่ย ก็น่าที่จะไปยืนอยู่ในอาเซียนหรืออาเซียนบวก 3แน่นอนว่า
ครับ
บัณฑิตทุกคนนั้น ที่เรียนจบเนี่ยจะต้องมีศักยภาพองค์รวมก็คือว่าทำงานได้
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะสื่อสาร ในภาษาอาเซียนนะครับหรือเป็นภาษาหลักก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็จะต้องมีวัฒนธรรมที่สามารถที่จะอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ย ภายใต้การบริหารงานจัดการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของบัณฑิตก็คือว่ามุ่งเน้นให้บัณฑิตนั้นนอกจากเป็นนักปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ยังเป็นบัณฑิตที่มี soft skill ก็คือว่าจะต้องมี
ครับ
จิตสาธารณะนะครับการตรงต่อเวลาความรับผิดชอบ
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะ อยู่ร่วมกับสังคมที่หลากหลายได้นั่นก็คืออยากเห็นว่าบัณฑิตองค์รวมจากนี้ไป สู่ตลาดอาเซียนนั้นบัณฑิตเราสามารถจะไปยืนทำงานอยู่ที่ใดก็ได้ ในโลกใบนี้
คือเข้ามาที่นี่4 ปีปุ๊บจะได้ครบทั้งกระบวนการนี้
ครับ ครับ
ครับเรามีทุกอย่างเตรียมพร้อม
ครับเรา วันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ย
ครับ
เรา อายุใกล้ 40 ปี
40ครับ
แต่ภายใต้ราชมงคลบางที่เราอายุ100 ปี
โอ้
นั่นแสดงว่าเรามีความชำนาญและความเชี่ยวชาญในการสอนบัณฑิตนักปฏิบัติ
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ราชมงคลธัญบุรีเนี่ยมีความพร้อม ทั้งตัวอาจารย์
ครับ
นะครับแล้วก็ห้องเรียนห้องแลบ
ครับ
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเรามีความพร้อมที่เราปรับปรุงหลักสูตร
ครับ
ที่มีการเรียนที่เน้นการเรียนที่เป็นปฏิบัติ
ครับ
ปฏิรูปหลักสูตรการสอน
ครับ
นะครับแล้วก็ปฏิรูปผลผลิตก็คือตัวบัณฑิต
ครับ
ที่จะออกไปสู่การสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติ
ครับ
และบัณฑิตที่จะสร้างนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์
เมื่อกี้เห็นท่านบอกมือต้องเปื้อนด้วย
มือต้องเปื้อนที่สำคัญ
ก้าวสู่ SME ยังไงครับเชื่อมยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับ วันนี้เนี่ยการที่จะให้บัณฑิตเนี่ยก้าวไปสู่ SME ในการหลังจบเนี่ยนั่นก็คือว่าตัวอาจารย์ต้องเป็นก่อน
อ๋อ
ครับมหาวิทยาลัยต้องเป็นก่อน
ครับ ครับ
ก็คือว่ามีความพร้อมทั้งตัวแม่พิมพ์นะครับ
ครับ
ที่ดี
ครับ
ก็คือว่าวันนี้เนี่ยเรามุ่งเน้นให้อาจารย์เนี่ยไปฝังตัวสถานประกอบการทั้งในและต่างประเทศ
ครับ ครับ
ก็คือให้อาจารย์เนี่ยได้มีความรู้และประสบการณ์จริงจากภาคอุตสาหกรรม
ครับ
เพื่อที่จะเอาความรู้เหล่านี้เนี่ยที่ตัวเองจบในสายทฤษฎี นะครับแต่อาจจะไม่ได้มีความต่อเนื่องภาคอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
เขาได้มีเห็นภาคอุตสาหกรรมนั้นเป็นไง นะครับแล้วก็วันนี้เราก็ให้อาจารย์เนี่ยเอาโจทย์หรือเอาปัญหาภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมาทำวิจัย
ครับ
แล้วก็เอามาให้เด็กมาทำโปรเจกต์หลังจบ
คือไปเก็บโจทย์มาจากธุรกิจเลย
ไปเอาโจทย์จากภาคอุตสาหกรรมจากธุรกิจ
อ๋อครับครับ ครับ
นั่นก็หมายความว่าธุรกิจจากนี้เนี่ยหรือโจทย์จากที่อาจารย์เราไปเอามาให้เด็กทำเนี่ย มันจะเป็นโจทย์ที่ไปสร้างนวัตกรรมหรือส่งเสริม SME
ครับ
นะครับผมว่าวันนี้เนี่ย ประเทศเราถ้า SME เข้มแข็งเศรษฐกิจเข้มแข็ง
ครับ
เพราะ SME เป็นธุรกิจของคนในประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็ SME เข้มแข็งก็จะมีธุรกิจที่ใหญ่อุตสาหกรรมที่ใหญ่เป็นของคนไทยในอนาคต
ครับ
แล้วสิ่งเหล่านี้รากฐานเนี่ย จะเป็นจำเป็นที่จะต้องมาจากมหาวิทยาลัย
โดยเฉพาะ
จำเป็นจะต้องมาจากอาจารย์
ครับ
แล้วจำเป็นที่จะต้องมีคนเข้าไปทำนวัตกรรมในอุตสาหกรรม SME หรืออุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ต้องเป็นคนในประเทศ
ครับ
แล้วยิ่งไปกว่านี้ผมเชื่อว่า คนจากนี้ไปหรือบัณฑิตจากราชมงคลธัญบุรีเนี่ยจะเป็นกุญแจดอกสำคัญต่อ SME ของประเทศ
อืมเพราะเราก้าวมาจากอาชีวะด้วย
ครับเรามาชีวะ
ครับ
นะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยรูปแบบแม่พิมพ์ต้องเป็นก่อน
ครับ
ถ้ากระบวนการหลักสูตรแล้วมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นปฏิบัติหรือ hands on เนี่ย
ครับ
ครูเป็นมหาวิทยาลัยเป็นหลักสูตรเป็น
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กเราก็เป็น
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราพยายามหล่อหลอมแล้วก็พยายามผลักดันที่จะให้นักศึกษาเราเนี่ยไป สร้าง innovation ต่างๆใน SME
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเขาก็เป็นเถ้าแก่ นะครับหรือเป็นเจ้าของ SME
ครับ แล้วมีการส่งเสริมพัฒนาสู่นานาชาติยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
วันนี้เรามีการตั้งกองทุนพัฒนานักศึกษา
ครับ
นะครับโดยตั้งที่
ครับ
2% ของเงินรายได้และอาจจะเพิ่มขึ้นไปถึง
ครับ
5% ปีหนึ่งเรามีเงินอยู่ประมาณ8ล้าน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งเราระดมทุน จากการบริจาค
ครับ
จาก ได้จากหลายที่
ครับ
นะครับแล้ววันนี้เนี่ยตัวเลขวันนี้เรามีการบันทึกว่า เรามีเด็กที่ออกไปฝึกอบรมแล้วก็ไปสหกิจศึกษาต่างประเทศ
ครับ
นะครับ148 คน
148 คน
แต่ว่าดูจำนวนก็ยังน้อยแต่ถ้าดูจำนวนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าตัวเลขชันขึ้นสูงขึ้น
ครับ ครับ
แต่เราตั้งเป้าว่าอีก3ปีจะมีนักศึกษาไปสหกิจในอาเซียนบวก3หรือในยุโรปเนี่ย500 คน
ครับ อืม
ผมตั้งเป้าที่500คน
ครับ
นั่นคือ 10% ของนักศึกษาที่จะจบ 5,000 คน
ครับ
ก็คือชีวิตเขาต้องไปอยู่สหกิจ
ครับ
ต่างประเทศ แล้วผมเชื่อว่าการที่ยกระดับให้นักศึกษาเราไปสหกิจต่างประเทศเนี่ย หรือเอาห้องเรียนจริงของสถานประกอบการที่ต่างประเทศเด็กจะได้ทั้งความรู้ทักษะ
ครับ
และได้ประสบการณ์
ครับ
และก็ได้สังคมได้วัฒนธรรมที่หลากหลาย
ครับ ครับ
และผมเชื่อว่าเด็กที่มีโอกาสไปสหกิจต่างประเทศ
ครับ
นั้นจะเป็นเด็กที่มีโอกาส3อย่าง
คือ
คือ1ผมเชื่อว่าน่าจะมีงานทำก่อนจบ
อ่าฮะ
2ผมเชื่อว่าจะมีเงินเดือนสูงกว่าวุฒิผมเชื่อว่าเงินเดือนเขาอาจจะต้องมากกว่า 15,000 2-3 หมื่น
ฮะ ครับ
แล้วประเด็นที่ 3ผมมีความเชื่อว่า
ครับ ครับ
นักศึกษาคนนี้ในอนาคตเนี่ย เขาจะเป็นนักอุตสาหกรรมแบบมืออาชีพ
เป็นกำลังสำคัญของชาติด้วย
ครับผมนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าวันนี้เรา มุ่งเน้นหลักสูตรที่เป็น สหกิจศึกษา
ครับ
นะครับเราก็มุ่งเน้นสหกิจศึกษาทั้งต่างประเทศ นะครับแล้วก็มีการเตรียมตัวให้เด็กรู้ภาษาแล้วก็ผมเชื่อว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยการเรียนการสอนของเราจากนี้ไปเนี่ย มันจะเป็นการเรียนการสอนที่เน้นปฏิบัติ
ครับ
เพราะว่าเราจัดชั่วโมงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
70% แล้วชั่วโมงทฤษฎีจริงๆ 30% เราไม่ได้ลดในตัวทฤษฎีนะแต่เปลี่ยนวิธีการสอน
ครับ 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 ครับ
นะเปลี่ยนวิธีการสอนแล้วสิ่งเหล่านี้เราพยายามให้นักศึกษานั้นมีประสบการณ์จริงจากภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น
ครับ
ผมก็เชื่อว่านี่แหละคือผลผลิตอันใหม่ต่อตลาดใหม่ในอาเซียนจากนี้ไป
อืมผมว่าแนวคิดของท่านอธิการน่าจะไปได้ไกลกว่าอาเซียนด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้ตัวเลขที่เด็กเรามีโอกาสได้ไปสหกิจที่มากขึ้นก็ปรากฏว่าที่จีนที่ญี่ปุ่น
อ๋อ
ครับแล้วก็ที่เกาหลี
แสดงว่าเรามีความร่วมมือกับนานาชาติเยอะ
เราโชคดีว่าตลอดเวลามาเนี่ยเรามี MOU ความร่วมมือกับประเทศเหล่านี้มากนะครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับเพิ่งได้รับคำตอบจาก
ครับ
มหาลัยลิเวอร์แลกที่เช็ก
ครับ
นะครับแล้วก็มหาลัยโฮป University ที่เยอรมัน
ครับ ครับ
รับเด็กเรา7คนไปสหกิจ4เดือน
โอ้
งั้นแสดงว่าเดือนหน้านะครับนักศึกษาราชมงคลเนี่ยจะไปสหกิจที่เช็ก
ครับ ครับ ครับ
4คน
ครับ
นะครับ4เดือนแล้วก็ไปที่เยอรมัน3คน4เดือน
ครับ แล้วทีนี้เรื่อง การเตรียมภาษาเด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาอะไรไหมครับอาจารย์ครับ
ครับแน่นอน เราจากนี้ไปเนี่ยเราปรับปรุงหลักสูตร
ครับ
ก็คือหลักสูตรที่ภาษาเนี่ย บังคับ
ครับ
นะครับ9หน่วยกิต
ครับ
ไม่พอเราเปลี่ยนวิธี เราเน้นการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เป็นเน้นพูดเน้นฟัง
ครับ
แกมมาเราเรียนตัวเดียว
ครับ
เน้นพูดเน้นฟัง
เอาวะ
ครับ
สื่อสารให้ได้
สื่อสารให้ได้
ครับ
แล้วก็มีการฝึกอบรมและก็สอบ
ครับ
นะครับในคำว่าเรามีการสอบวัดระดับ
ครับ
นะครับแล้วเพื่อที่จะส่งเสริม ปลายทางให้ดีนั่นคือว่าเรา incentive เด็กว่าเราก็ตั้งเป้าอยู่นะครับว่า
ครับ
เราอยากจะให้เด็กเนี่ย 30-50% ของเด็กที่จบ
ครับ
หรือครึ่งหนึ่งของเด็กที่จบเนี่ย สามารถที่จะสอบภาษาอังกฤษที่มาตรฐานหรือโทอีกเนี่ย
ครับ
นะครับให้ผ่านที่500 นะครับหรือ 550นั่นคือเป็นเกณฑ์ที่เราอยากจะวางไว้นั่นแสดงว่าการขบวนการเรียนกระบวนการสอบนะครับแล้วก็การส่งเสริมอย่างจริงจังนะครับจะเป็นตัวหนึ่งผลักดันให้เด็กมีความ
ครับ ครับ
ถนัดทางภาษามากขึ้น
ครับ
วันนี้เนี่ยโชคดีเรื่องหนึ่ง เด็กตระหนักตัวเองว่าตัวเองต้องรู้ภาษา
ครับ ครับ
มันจะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลพวงที่
ครับ
จะทำให้เด็กเรียนรู้ภาษาได้ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะไป สหกิจต่างประเทศได้ดี
ครับมีความต้องการมากขึ้นอย่างชัดเจน
มีความต้องการมากขึ้นได้ชัดเจน
ครับ
ครับผม
ผมมีความรู้สึกว่าถ้าคนคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในรั้วของราชมงคลที่ธัญบุรีผมว่า4 ปีผ่านไปชีวิตเขาเปลี่ยนแน่ถ้ากรอบขยายขนาดนี้
วันนี้เรามีบ้านหลัง หลังเก่าแต่ว่าบริบทที่เรา วางกลยุทธ์ไว้ก็คือเป็นบ้านแห่งความสุขราชมงคล
ครับ
ซึ่งประกอบด้วยหลังคา2ชั้น
ครับ
ชั้นแรกก็เป็นหลังคาแห่งความสุข
ครับ
นะครับในราชมงคล
ครับ
หลังคาชั้นที่2เรามุ่งเน้นที่เป็น บัณฑิตนักปฏิบัติแบบมืออาชีพ
ครับ
หมายก็ว่า ปฏิบัติเป็นด้วยนะครับคิดเป็นด้วย
ครับ ครับ
ภายใต้หลังคา2ชั้นเรามีเสา3ต้น
ครับ
ต้นแรกเราเขียนว่า hands on
ครับ
นะครับคือจะต้องเรียนรู้จากการปฏิบัติ
ครับ
จริงๆ
ครับ
เสาต้นที่2เนี่ยเราไปพูดเรื่อง international ก็คือจะต้องรู้เรื่องภาษาสังคมต่างประเทศ
ครับ ครับ
เสาที่3เนี่ยเราไปพูดเรื่อง soft skill
ครับ
นั่นคือว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่เขาสื่อสารได้ เขาจะต้องอยู่กับสังคมได้ด้วยเขาจะต้องอยู่มีความเอื้ออาทรอยู่สังคมอุตสาหกรรมสู่สังคมท้องถิ่นได้ด้วยนั่นคือ
ครับ ครับ
soft skill ทั้งหมด
ครับ
แล้วมีพื้นอยู่2ชั้น
ครับ
พื้นชั้นแรกเนี่ยเราวางไว้เป็นพื้นที่มี modern management การจะบริหารการจัดการจะต้องเปลี่ยนแปลงใหม่
อืม ครับ
นะครับพื้นสุดท้ายเป็นพื้นของ วัฒนธรรม
ครับ
เราจะต้องสร้างวัฒนธรรมของบ้านหลังนี้เนี่ยทั้งครูทั้งเด็กใหม่
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบ้านหลังใหม่ที่เรากำลังที่ปรับปรุงแล้วเนี่ยจากนี้ไปอีก4ปีจะเห็นว่าบ้านหลังนี้จะผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติแบบมืออาชีพ
ครับ ผมเหมือนมนุษย์พันธุ์ใหม่จากคลองหกเลยนะครับอาจารย์
ครับ ครับผมเขาเดินออกไป เขาจะต้องมีบุคลิกที่ smart
ครับ
เขาเดินเข้าอุตสาหกรรมนั้นเขาจะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าคนได้อย่าง
ครับ
เป็นผู้นำในอุตสาหกรรม
ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ผลิตเฉพาะมนุษย์เงินเดือนที่ต้องเข้าไปกินเงินเดือนแล้วน่าจะผลิตผู้ประกอบการไปด้วยเท่าที่ฟังท่านอธิการมา
ครับ เรา คาดหวังอย่างเป็น
ครับ
step ว่า
ครับ
ในชีวิตเขาจะต้องไปเรียนรู้จากอุตสาหกรรมจริงหลังจบ
ครับ
3 ปี 5 ปี
ครับ
แล้วแต่ความถนัดของเขา
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าจากหลัง 5 ปีไปเนี่ยเขาสามารถที่เป็นเจ้าของกิจการได้หรือเป็นเถ้าแก่น้อยได้ใน
อืม
SME
อย่างน้อยที่สุดก็4 ปีที่บ่มเพาะจากคลองหกของเรา
ครับผมนั่นคือประสบการณ์ความรู้พื้นฐาน
ครับ ผมว่าถ้าใครเรียนรู้ที่จะเข้ามาแล้วรับข้อมูลที่ นโยบายที่มหาวิทยาลัยเตรียมไว้ผมว่าได้ไปเยอะจริงๆนะครับท่าน
ครับ วันนี้เราโชคดี
ครับ
เรามียอดสมัครเด็กนะครับ
ครับ
ที่สมัครจะสอบนักศึกษาใหม่เนี่ย
ครับ
มากกว่าปีที่แล้ว 2,000 คน
ครับ
นะครับปีที่แล้วเนี่ยมียอดสมัคร 19,000 ปีนี้ยอดเด็กเรา
ครับ
21,000 เศษ ก็จะเห็นว่า
20,000 ครับ
ความยอมรับนะครับหรือความเข้าใจในมหาลัยเราเนี่ยกับ นักศึกษาที่จะเข้าใหม่เนี่ยเขาให้ความเชื่อถือ
ครับ ครับ
แล้วผมยังมีความเชื่อว่า ขนาดนี้มหาลัยมากขึ้นนะครับเขามียอดที่ลดลงแต่วันนี้ธัญบุรีมียอดที่สูงขึ้น
ครับ ครับ
แล้วยอดที่ 2,000 ที่สูงขึ้น เป็นยอดที่จะมาเรียนสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
อ๋อ
นั่นก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าวันนี้เนี่ย เรามีโอกาส กับเด็กที่ไว้จะวางใจเราแล้วก็ผมเชื่อว่าเด็กพวกนี้เนี่ยจะเป็นเด็กที่มีความพร้อมสู่ตลาดแรงงานในอนาคต
ครับ ครับ เพื่อก้าวสู่นักปฏิบัติมืออาชีพ
ครับผม
ครับ ท่านอธิการครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการท่านอธิการมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
วันนี้ก็ที่อยากจะฝากว่า ภายใต้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ย เรามีการเรียนการสอนที่เป็นปฏิบัติ
ครับ
แล้วเราก็ฝึกบัณฑิตที่ทำงานเป็นคิดเป็นนะครับแล้วก็เป็นบัณฑิตที่มีจิตสาธารณะ
ครับ ครับ
นั่นจะเห็นว่าจำนวนตัวเลขที่บัณฑิตเรา85%นะครับที่มีงานทำ
ครับ
วันนี้เราภูมิใจว่า 25% เนี่ย มีงานทำก่อนจบ
ครับ
แล้วผมอยากเห็นว่า 5% หรือ 10% มีงานทำในตลาดต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็อยากจะฝากน้องๆนะครับแล้วผู้ปกครองว่าการเรียนนวัตกรรมการเรียน สิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วันนี้บ้านราชมงคลธัญบุรี
ครับ
เราสร้างบุตรหลานท่านให้เป็นนักอุตสาหกรรมและเจ้าของกิจการได้ในอนาคต
โอ้วันนี้คุ้มค่าเวลาจริงๆนะครับ เวลาแม้น้อยนิดแต่คุ้มค่า นะครับแม้จะได้ปริมาณที่คุ้มค่าคุณภาพเลยทีเดียวนะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านอธิการบดี
ครับผม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ